วันนี้จะขึ้นเรื่องนี้นะครับ Polynomial Regression นะครับ คิดว่า ในคาบเนี้ยศุกร์เช้าเนี่ยน่าจะ ได้เรื่องนี้แหละ ได้เรื่อง Polynomial Regression แล้วก็เดี๋ยวพอไปคาบวันจันทร์เช้าก็ เอ้ยไม่ใช่วันพุธเช้าครับ ก็น่าจะเป็น multiple linear regression นะครับ ใน polynomial regression เนี่ยก็ตามชื่อมันเลยนะครับ ก็คือ การที่เราเอาฟังก์ชัน polynomial อันดับต่างๆครับฟิตเข้าไปในชุดข้อมูลนะครับ ก็อย่างจริงๆหัวข้อแรกนะครับ ที่เป็น linear regression เนี่ย ก็เป็น subset ของ polynomial regression ถูกไหมครับ เพราะว่า linear มันเป็น polynomial อันดับที่1นะครับ เป็น polynomial order 1แต่พอเราพูดว่า polynomial regression เนี่ยโดยเป็นที่รู้กันนะมันก็จะหมายถึง order 2 ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยว จะคุยกันตอนท้ายอีกทีว่า order สูงสุดมันควรจะไปได้ถึงไหนถึงจะ ดูไม่ประหลาดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันนี้แต่ว่าไอตอนท้ายนี่มันจะเป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมเองนะ เพราะว่าไม่ได้ไปดู ในตำราไหนหรอกก็ใช้ความเข้าใจตัวเองนี่แหละหรือว่าอธิบายให้ฟังนะเห็นด้วยก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เรื่องของคุณนะ เพราะว่า พอขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดถูกอีกแล้วนะครับ มันก็แล้วแต่ความเข้าใจกับการให้เหตุผลนะแล้วคนฟังจะยอมรับหรือเปล่านะ อ่ะทีนี้ เนื้อหาผมไม่พูดหรอกนะ แต่ว่าจะชี้ให้ดูว่าหลักคิดมันเหมือนกับ linear regression นี่แหละ นะครับ อย่างตอนที่เราจะ fit curve ใช่ไหมสมมุติเราได้จุดข้อมูลมาเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เราอยากจะฟิตเส้นตัวแทนเข้าไปเนี่ย กรณีที่เป็น linear regression เนี่ย ไอ้สมการตัวแทนของเราเนี่ย y representative ของเราเนี่ยมันก็จะแค่นี้ใช่ไหม a 0บวก a 1 x ใช่ไหมครับ ก็สุดที่ order 1นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างที่เห็นบนสไลด์เนี่ยมันจะเป็น polynomial อันดับที่2นะครับ เป็น order 2มันก็จะขยายไปอีกเทอมหนึ่งนะครับ เป็น a 2คูณ x กำลัง2นะครับ หน้าที่เราก็คือ ต้องหาสัมประสิทธิ์ a 0 a 1 a 2นะครับ ที่จะทำให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดนะครับ คำว่าผลรวมของ error กำลังสองเนี่ย error ที่ว่าก็คือความแตกต่างระหว่าง ค่าจริง กับค่าที่คำนวณได้จากโมเดลนะครับ เราอยากให้ผลรวมของ error กำลังสอง น้อยที่สุดนะครับเนี่ยที่แต่ละจุดใช่ไหม ที่แต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีระยะห่างระหว่างตัวมันเองกับเส้นตัวแทนอยู่ใช่ไหมครับทุกจุดทุกจุดทุกจุดเนี่ย เส้นตัวแทนที่ว่าเนี่ย ในเงื่อนไขของ least square regression นะก็จะเป็นเส้นตัวแทนที่ ไอตัว error ของแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนี่นะบวกกันยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกันแล้วมันให้ค่าน้อยที่สุดนะครับ ทีนี้ใน linear regression เนี่ยตอนที่เรา จะหาว่า a 0 a 1เท่ากับเท่าไหร่ที่จะทำให้ SR หรือว่า sum of square residual เนี่ยหรือว่าผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดเนี่ย เราจะได้ normal equation ที่เป็น 2 สมการ 2 ตัวแปรนะครับ ลองดูนะ เทียบให้ดูรูปนี้ก่อนนะ เนี่ย ตอนที่เราทำ linear regression ใช่ไหมครับ เราต้องการหา a 0กับ a 1นะครับ ที่ให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดนะครับ SR ตัวนี้มันคือ สิ่งนี้นะครับ ผลรวมของ error กำลังสองนะครับ error คืออะไรนะ y จริงใช่ไหมครับ ลบกับ y ที่ y ตัวแทนที่ได้มาจาก โมเดลที่เราต้องการนะครับ จับแต่ละตัวยกกำลังสองแล้วก็รวมกันให้หมด วิธีนี้เนี่ยเราต้องการหาในกลุ่มวิธี least square regression นี่ก็คือกลุ่มวิธีที่เราต้องการหาสัมประสิทธิ์ของโมเดลอะครับ ที่ทำให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดนะ เราเขียนแบบนี้แล้วมันดู เกะกะยุ่งยากนะเขาก็เลยเขียนเป็นอีกรูปหนึ่งคือ S ห้อย R ไว้นะครับ เป็น sum of square residual ที่เทียบกับ representative line นะครับ ทีนี้ ตอนที่เราทำ linear เนี่ย เราก็ต้องหา A0 กับ A1 ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ในทางแคลคูลัสก็ทำแบบนี้แหละก็คือ diff ตัวเป้าหมายของเราคือผลรวมของ error กำลังสองเนี่ยเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ A0 นะครับ ก็คือ ถ้า จุดที่เป็นจุดต่ำสุดอะตัวความชันมันจะเป็น0ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด A0 A0 ที่ทำให้ตำแหน่ง A0 ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดเนี่ย เราก็เลยจับว่าเป็น ds by dy ds by da0 ต้องเท่ากับ0เงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่ชี้ว่า a0 ตรงนั้นแหละที่ทำให้ SR น้อยที่สุดนะครับ ส่วน dsr by dy dsr by da 1เนี่ยก็คือ จับเท่ากับ0เนี่ยเป็นความหมายว่า a กำลังจะหาจุด a 1ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้สัญลักษณ์ diff ใช่ไหมไม่ได้ใช้ d dog เพราะว่า SR มันขึ้นอยู่กับตัวแปร 2 ตัวใช่ไหมคือ a 0กับ a 1ใช่ไหมครับ ในการทำอย่างเงี้ยที่ว่า diff เทียบตัวแปรทีละตัวเนี่ยก็คือ เราใส่เครื่องหมาย cur เข้าไปนะครับ ใส่เครื่องหมาย cur จริงๆมันก็เหมือน d นั่นแหละ แต่ว่า cur ตัวนี้มันแค่สื่อว่า SR ไม่ได้ขึ้นกับตัวแปรที่เรากำลัง diff อยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ทีนี้ที่จะพามาดูก็คือว่าอ่ะเราก็ทำอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราจะหา a0 a1 ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดเนี่ย เราก็ต้องมา diff เทียบกับตัวแปรทีละตัวใช่ไหมครับ แล้วก็จับเท่ากับ0เดี๋ยวมันจะเจอว่า a0 ที่ทำให้ SR น้อยสุดมีค่าเท่าไหร่ a1 ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของโมเดลที่เราต้องการหานะครับ ในการทำอย่างนี้เนี่ยเราก็จะจัดรูปสมการนะครับ diff อะไรจริง ๆ เรียบร้อยจับเท่ากับศูนย์อะไรเรียบร้อยเนี่ยแล้วเราก็จะจัดรูปสมการออกมาได้รูปหนึ่ง ที่เป็น สมการเป็นระบบสมการเชิงเส้นนะครับ โดยสัมประสิทธิ์ a0 a1 คือตัวแปรที่เราต้องการหาค่านะครับ ถ้าเป็น linear เราจะพบว่าไอ้ระบบสมการนี้ซึ่งมีชื่อเฉพาะว่า normal equation เนี่ย มีขนาด2คูณ2นะครับ คือ 2 สมการ 2 ตัวแปรใช่ไหม เพราะสัมประสิทธิ์ที่เราต้องการหาเนี่ย คือ a0 กับ a1 นะครับ ทีนี้พอเราไป อันนี้ a0 a1 เป็นตัวแปรใช่ไหมถ้าเป็น order 1เราก็ order 1เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวแปรที่เราต้องการหาคือสัมประสิทธิ์ 2 ตัว เพราะฉะนั้น normal equation ก็จะเป็นขนาด2คูณ2นะครับ แต่ว่าขยายความคิดนะครับ ขยายความคิดมาเป็น polynomial regression เนี่ย พอสมมุติว่าเราต้องการหาตัวสมการตัวแทนที่เป็นกำลังสองนะครับ เราจะเห็นว่าตัวแปรมันมี 3 ตัวเห็นไหมที่เราต้องการหานะครับ คือสัมประสิทธิ์ a0 a1 a2 นะครับ สัมประสิทธิ์ 3 ตัวแปลว่า เราก็ต้องมี 3 สมการ 3 ตัวแปรถูกไหมครับเราถึงจะหาสัมประสิทธิ์ตัวนี้ออกมาได้นะครับ หายังไงนะครับ 3 สมการ 3 ตัวแปร ทำด้วย concept เดิมเลยนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ถ้ามองแค่นี้นะ มองแค่ 3 ตัวแปรตรงนี้ก็ได้นะครับ พอดีไอ้ที่ผมเขียนตรงนี้มันก็จะเป็นรูปทั่วไปใช่ไหมสำหรับ order n ใช่ไหม ที่ต้องมี n สมการ n ตัวแปรนะครับ ไม่ใช่ order n order m นะครับ m money เนี่ยนะ เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ สมมุติถ้ามันเป็นแค่ order 2 ซึ่งมีตัวแปรสัมประสิทธิ์ 3 ตัวนะครับ a 0 a 1 a 2ที่เราต้องการหานะครับ เราอยากจะหาว่า a 0 a 1 a 2ที่ทำให้ SR น้อยที่สุดมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ diff มันทีละตัวนั่นแหละ diff เทียบกับตัวไอตัวสัมประสิทธิ์ทีละตัวแล้วจับเท่ากับ0นะครับ ตัวอย่างเช่น อันเนี้ยถ้าเป็น order 2เนี่ยที่เรามี สัมประสิทธิ์3ตัวนะ a 0 a 1 a 2นะครับ เราก็ diff SR หรือว่าผลรวม error กำลังสองน้อยที่ผลรวมของ error กำลังสองเนี่ยเทียบกับ a 0 t 1จับเท่ากับ0 diff เทียบกับ a 1 t 1จับเท่ากับ0นะครับ diff เทียบกับ a 2 t 1จับเท่ากับ0นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดรูปตัวแปรอะไร ตามสภาพนะครับ รายละเอียดไปดูในคลิปสอนนะ เพราะว่าอันนี้ทำให้ดูละเอียดในนั้นแล้วนะครับ มันจะได้ระบบสมการออกมานะครับ เรียกว่า normal equation เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น order 2 ที่มีสัมประสิทธิ์ 3 ตัวที่เราต้องการหาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยแหละนะ อันนี้คือด้านซ้ายของสมการนะครับ แล้วก็ด้านขวาของสมการก็เป็นค่าคงที่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเรามีระบบสมการ normal equation เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็พร้อมที่จะไปแก้ด้วยวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้นจากบทที่แล้วนะครับ หาได้ว่า a 0 a 1 a 2มีค่าเท่าไหร่นะแล้วเราก็จะได้โมเดล polynomial กำลังสองที่เราต้องการนะครับ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่ามันให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดนะครับ ในสมการนี้เนี่ย ในสมการ normal equation เนี่ยคุณเห็นรูปแบบหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่างอันเนี้ยนะครับ หน้า a 0เป็น n ใช่ไหมอ่ะช่างมัน หน้า a 1เป็น sigma x นะครับ หน้า a 2เป็น sigma x กำลังสองนะครับ ค่าคงที่ด้านขวามือเป็น sigma y นะครับ พอมาดูบรรทัดที่ 2 บ้าง บรรทัดที่2เนี่ยจริงๆอ่ะมันเหมือนบรรทัดที่ 1 นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นการที่คุณเอา x เพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งอ่ะ เห็นเปล่าไม่รู้นะ เช่น sigma เดิมตรงนี้มันไม่มี sigma x ก็มี sigma x เข้ามา เดิมตรงนี้เป็น sigma ของ x กลายเป็น sigma ของ x กำลังสอง เดิมตรงนี้เป็น sigma ของ x กำลังสอง ตรงนี้ก็กลายเป็น sigma ของ x กำลังสามอะไรอย่างนี้นะ ไอ้เดิมตรงเนี้ยบรรทัดบนเป็น sigma y ตรงนี้ก็กลายเป็นว่ามี x โผล่ขึ้นมาตัวหนึ่งคือ sigma xy นะครับ ไปดูบรรทัดที่3เนี่ยมันก็เหมือนมี x งอกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งออกงอกออกมาอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ เห็นปะเพราะฉะนั้นจริงมันก็มีรูปแบบของมันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอ ถ้าเราต้องการ fit polynomial กำลังสามอย่างเงี้ย มันก็ต้องมี 4 ตัวแล้วใช่ไหมต้องมี a 0 a 1 a 2 a 3ใช่ไหมครับนึกออกไหมก็ต้องมี 4 สัมประสิทธิ์มีสัมประสิทธิ์ 4 ตัวที่เราต้องหาค่า ก็แปลว่า normal equation เราก็จะเป็น4คูณ4นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องขยายไปอีกบรรทัดหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวก็จะทำให้ดูด้วยนะครับ ก็ทำสดๆนี่แหละนะครับ ดูติดขัดอะไรบ้าง แล้ววิธีแก้ปัญหาผมเป็นยังไง ก็จะได้ดูกันไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วพอเราได้โมเดลออกมาเนี่ย อันนี้มันเป็นติ่งไว้นิดหนึ่ง คือมันไม่เหมาะกับไอ้เวลาเราไปได้ normal equation ที่เป็น3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เราก็ไปเลือกใช้วิธีในบทที่3อะว่าเราจะแก้หา a 0 a 1 a 2เนี้ยด้วยวิธีอะไร จะเป็น Gauss Jordan จะเป็น LU อะไรก็ว่าไป แต่เขาบอกว่า Gauss Seidel ไม่เหมาะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น diagonal dominant นะครับ ก็คือ ไอ้ Gauss Seidel มันจะ ดีตรง ดีสำหรับปัญหาที่ตัวแนวเส้นทแยงมุมมันเป็นตัวใหญ่ที่สุดของแถวอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า จริง ๆ แล้ว Gauss Seidel ก็ใช้ได้นะ เพียงแต่ว่า มันเสี่ยงที่มันจะ เขาเรียกอะไรเหมือนผลลัพธ์มันน่าจะคลาดเคลื่อนมากมากกว่าการใช้วิธีอื่น หรือว่ามากกว่าการที่ปัญหามันจะเป็น diagonal dominant เพราะว่า เดี๋ยวคุณลองดูอ่ะมันจะไม่ใช่ว่าแนวเส้นทแยงมุมตรงนี้จะมีตัวเลขตัวใหญ่ที่สุดในบรรทัดอะเพราะว่า มันกลายเป็นว่า ทำยังไงนะไอตัว คอลัมน์สุดท้ายอ่ะมันจะใหญ่กว่าเพื่อนเสมออ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบตัวเส้นทแยงมุมจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนการได้โมเดลมาแล้วนะครับ การได้โมเดลมาแล้วเนี่ย แล้วจะ พูดยังไงว่าเอ้ยเชื่อในโมเดลเราได้นะ มั่นใจได้นะ เอาไปใช้ได้นะ อย่างเงี้ยก็มี 4 วิธีเหมือนเดิมนะครับ 1 คือถ้าพลอตได้ก็พลอตดูนะครับ 2 คือเนี่ยดูค่า standard error of estimate นะครับว่าเล็กมากหรือไม่นะครับ 3 คือดู r square ว่าเข้าใกล้ 1 หรือไม่ใช่ไหม แล้ว 4 ก็คือไปเอา y จริงกับ y คำนวณมาพลอตชนกันนะครับ แล้วก็ดูว่า เราได้สมการเส้นตรงที่ความชันเป็น 1 จุดตัดเป็น 0 หรือไม่นะครับ มันก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู โจทย์ข้อเดิมนะครับ ที่เราเคยทำมาแล้วอะนะครับ แต่ว่าคราวนี้คือเราเคยทำด้วยการ เนี่ยข้อนี้เราเคยทำด้วยการ fit linear เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตบท้ายด้วย non linear ที่ใช้คอนเซปต์เรื่อง linear นะ พวกเนี่ยครับ พวก exponential ใช่ไหม เป็น exponential ใช่ไหมครับ เป็น power ใช่ไหมครับ แล้วก็ saturation growth rate นะครับ อันนี้เราทำไป 3 อันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองมาทำ polynomial ดูนะครับ แต่ว่าจะเป็น คือผมจะทำให้ดู 2 อันนะ คือ polynomial อันดับ 2 นะครับ กับ polynomial อันดับ 3 นะครับทำด้วยมือเนี่ยนะ แบบทำใน Excel เนี่ย แล้วหลังจากนั้นจะทำด้วย Excel นะครับ หมายถึงให้ Excel fit curve ให้เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองไล่กันดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด เป็นออเดอร์ต่างๆ เนี่ย ยิ่งออเดอร์สูงมันจะยิ่งดีหรือไม่นะ มีเหตุผลในการพิจารณายังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน